สวัสดีค่ะ คุณเจสซี่จักรวาลทำงานให้มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหัวข้อว่า ทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือทักษะการเลือกนะคะ ตอนที่เราเกิดมาในชีวิตเนี่ยค่ะ จริงๆเราเลือกเกิดไม่ได้ค่ะ ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย หรือว่าครอบครัวที่ยากจน ตรงนี้เราเลือกไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราใช้ชีวิตผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เราเป็นคนเลือกทำหรือว่าเราเป็นคนเลือกที่เราจะมีชีวิตอย่างนั้นค่ะ เช่น ถ้าสมมุติว่าวันนี้ตอนเช้าทุกเช้าเลยเราตั้งนาฬิกาปลุกสำหรับที่จะให้เราตื่นนอนตอน6 โมง คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะตั้งนาฬิกาแล้วนาฬิกาดังขึ้น คุณจะตื่นเลย หรือว่าคุณจะกดแล้วนอนต่ออีกสัก5 นาทีใช่ไหมคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเลือกกินอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากหุ่นดี คุณก็ต้องเลือกกินที่จะกินอาหารคลีนใช่ไหมคะ ไม่กินอาหารขยะ หรือว่าวันนี้ถ้าคุณต้องการที่จะมีความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งมากขึ้น คุณก็ต้องอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ไม่ใช่เล่นเกม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกทำในแต่ละวันในชีวิตเนี่ยค่ะ ก็คือจะส่งผลกับชีวิตของคุณทั้งนั้น อันนี้คือการที่เราเลือกที่เราจะทำอะไรนะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าการเลือกทำอะไรก็ส่งผลแล้วนะคะ แต่ว่ายิ่งกว่านั้นก็คือการที่เราเลือกคิด บางคนเนี่ยยังเลือกคิดที่จะติดอยู่กับอดีตอยู่เลยอะค่ะ ไม่ว่าวันนี้อดีตของคุณจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณณวันนี้เราคุณอยู่ปัจจุบันแล้วอะแต่ว่าคุณไปคิดถึงอดีตอะ มันโคตรจะเสียเวลาเลยเจ๊ต้องบอกอย่างนี้ คนเรานะคะอย่าไปเสียดายอดีตค่ะ เราต้องเสียดายอนาคตที่เหลืออยู่ในวันข้างหน้านะคะ ถ้าเรามัวแต่คิดถึงอดีตอนาคตเราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยมาพูดอะไรให้คุณแบบรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจมากเลย ผ่านไป 2-3 วันแล้วอะ คนที่พูดให้เราอะคนที่พูดใส่เราอะค่ะเขาไปใช้ชีวิตของเขาแล้วอะแต่เราอะยังติดกับคำพูดของเขาที่เขาพูดใส่เราอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง มันเหมือนกับการที่เขาอะว่าเราอะดูถูกเราอะไรก็แล้วแต่ค่ะเขาเหมือนเอามีดมาแทงเราหนึ่งครั้งแล้ว แต่เราคิดเรื่องนั้นซ้ำๆอยู่อะมันคือการที่เราอะดึงมีดที่เขาพูดว่าเราออกแล้วแล้วเราแทงตัวเองแทงตัวเองแทงตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเจ๊ต้องบอกว่าคุณต้องหยุดอดีตของคุณหยุดความคิดที่คิดถึงอดีตของคุณ เพื่อที่คุณจะมาสร้างอนาคตของคุณนะคะ ที่สำคัญนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราจะเลือกทำอะไรอะค่ะ เจ๊ต้องบอกเลยว่าเราต้องเลือกในทำในสิ่งที่เราชอบค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ย งานของคุณการงานของคุณสิ่งที่คุณชอบมันคุณจะทำออกมาได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนที่คุณไม่ชอบ คุณไม่ถนัด เราจะทำออกมาได้ห่วยแตกมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาคนเลือกคนที่จะมาทำงานชิ้นนั้นให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำงานทุกอย่างบนโลกนี้ แต่ว่าเราต้องเลือกทำในสิ่งที่เราชอบเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เจสด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย